LUNA CLASSIC ตอนนี้นะครับก็มีการพัฒนาและมีการอัปเดตอะไรบ้างนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ IBC เนาะแล้วก็ตัวบล็อกเชนที่ เป็นของ TERRA CLASSIC โดย ฝีมือของคุณเอ็ดเวิร์ดคิม เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมเกี่ยวกับข่าวเรื่องของ LUNA CLASSIC ด้วยกัน เนื่องจาก LUNA CLASSIC นะครับก็อยู่ในช่วงของการพัฒนานะครับ โดยคุณเอ็ดเวิร์ดกิมผู้พัฒนาของ TERRA CLASSIC รองศาสตราจารย์แห่ง Drexel University นะครับ ก็ได้นำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับมาตรฐานของ TERRA CLASSIC นะครับ เรื่องของการเปลี่ยนแปลงรหัสนะครับ โดยนักพัฒนา ก็ไม่ได้รับการดูแลโดยหน่วยงานส่วนกลางนะครับ แต่โดยชุดเครื่องมือตรวจสอบใช้งานอยู่นะครับ ซึ่งส่งเสริมการกระจายอำนาจในการต่อไป ก็คือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนื่องจาก Terraform Lab นะครับ ได้เคย เป็นเจ้าของโค้ดนะครับทำให้พอเวลา พัฒนาโค้ดหรือทำอะไรเนี่ย มันเป็นของ Terraform Lab นะครับเขาก็เลยคุณเอ็ดเวิร์ดคิมก็พยายามที่จะเอาโค้ดต่างๆเนี่ย กระจายอำนาจนะครับ คือพยายามที่จะ เอาข้อมูลแต่ละอย่างเนี่ย ให้กับชุมชนดูนะครับ เพื่อจะทำให้ชุมชนเข้าใจว่าตอนนี้งานเนี่ยไปถึงไหนแล้ว อันนี้คุณเอ็ดเวิร์ดกิมก็มีการโพสต์ไว้นะครับ วันที่ 5 มกราคมปี 2023 นะครับ และเขาก็ตั้งข้อสังเกตนะครับว่า นักพัฒนาที่กำลังทำงานอยู่บนเครือข่ายนี้ไม่มีสิทธิ์ในการเขียนไปยังพื้นที่เก็บข้อมูลตามมาตรฐานปัจจุบันนะครับสำหรับบล็อกเชนที่เรียกว่า Classic นั่นเอง เพราะว่า เขาจะกำลังจะเปลี่ยน chain จาก ตัวของ chain เดิมนะครับที่เป็น Terra มาเปลี่ยนเป็น Classic นะครับฉะนั้นพอเวลาเปลี่ยนมันก็จะมีโค้ดต่างๆที่พอเวลานักพัฒนา ทำแล้วนะครับนักพัฒนาใหม่ที่เข้ามานะครับก็จะมีปัญหาเพราะว่าเขาไม่ค่อยรู้งานนะครับฉะนั้น ทางคุณเอ็ดเวิร์ดคิมต้องโละ เขาเรียกว่ายกเครื่องใหม่เลยนะครับแล้วก็ให้นักพัฒนาใหม่ดูแล รวมถึง ต้องพิสูจน์ความสัตย์ซื่อด้วยนะครับ ก็แสดงผลให้กับชุมชนดู และอันนี้ก็เป็นการเท้าความนะครับ ตั้งแต่ประมาณเดือนพฤษภาใช่ไหมลูน่าหรือ Terra เกิดการระเบิดเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งทำให้เกิดโทเค็น TERRA CLASSIC เกิดขึ้นนะครับ ตัวนี้เขาชื่อว่า Repo Terra Money Classic Core นะครับ ก็ถูกสร้างขึ้นนะครับ และทำหน้าที่เป็น Repo นั่นเองนะครับ ที่ยอมรับโดย สำหรับบล็อกเชน ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงโค้ดที่ทำบนบล็อกเชนของ TERRA CLASSIC ต้องได้รับการอนุมัติจาก Terraform Lab นะครับ ตอนนี้ก็ Terraform Lab เขาให้ ให้อำนาจตรงนี้ไปที่เรียบร้อยนะครับ เนื่องจากบริษัทได้ดูแลและทำการซื้อคืน แต่ TFL ก็ยังให้ความสำคัญกับ Luna Blockchain มากกว่าทำให้ TERRA Classic ไม่ต้องดูแลนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อเสียนะ ฉะนั้นในช่วงเดือนกันยายน Proposal 4940 นะครับ ก็มีเป้าหมายให้ Terra Rebel Classic Core Repo นะครับ เป็นที่เก็บมาตรฐานสำหรับบล็อกเชนนะครับ อย่างไรก็ตามแพลตฟอร์มที่เกี่ยวกับ Repo นะครับ ก็มีการแก้ไขช่องโหว่ อันนี้เขาชื่อว่า Dragon Berry นะครับ ที่เห็นโค้ด IBC นั้นนะครับของ Repo ฉะนั้น TERRA Classic ปัจจุบันก็กลายเป็น Repo นะครับ ฉะนั้นขั้นตอนผลกระทบต่างๆนะครับ ก็จะมีทั้งหมดประมาณ 2 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกนะครับ TERRA Classic จะต้องอัปเกรดให้เป็นของ TERRA Classic โดยแท้ 100% นะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่ 2 คือ Edward Kim จะต้องอัปเกรด ควรมี Hashcom นะครับ Mission ที่มีรายละเอียดการเปลี่ยนแปลง และเริ่มต้นของ Hash Commission ใช้งานล่าสุดนะครับ หรือล่าสุดอยู่บน chain เสมอเลยนะครับ ก็คือจะมีการรายงานจากส่วนกลางนะครับ ตอนนี้คือ Edward Kim ก็พยายามนะครับ ประสานกับชุมชนเนาะ เพราะว่าการเปลี่ยนจาก Formlab มาเป็น TERRA Classic เนี่ย มันต้องใช้ความไว้ใจจากชุมชนด้วยนะครับ คนก็คิดว่า Classic ยังเป็น อิทธิพลของ Do Kwon หรือว่า Terraform Lab อยู่หรือเปล่า ซึ่งผมต้องบอกนะครับว่าส่วนหนึ่งอ่ะใช่นะครับ เพราะว่าการพัฒนาโค้ดหรืออะไรพวกนี้ยังไงก็ต้องใช้ Formlab ช่วยนะครับ เพราะว่า Formlab อ่ะเขา ทำ Terra มาเลยนะครับ ถ้าเกิดไม่มี Formlab ช่วยเนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่า TERRA Classic ไอตัวของ ตัว chain ใหม่ มันก็จะไม่ใช่ Terra มันจะเป็นอะไรไม่รู้นะครับ ฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็ ต้องอัปเดตด้วยกันนะครับ ก็น่าตัวนี้ก็น่าจะเกี่ยวเป็น Chronicle Luna Classic Rip นะครับ ตัวนี้ก็จะมีการพัฒนาตัวต่อไป เอาแหละเราก็มารายงานประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นข่าวตอนนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับ การขยับราคาก็ไม่น่าจะมีอะไรมาก เพราะช่วงนี้ Luna Classic จะขยับราคาเนี่ยตาม Bitcoin นะครับ Bitcoin ขึ้นเท่าไหร่ มันก็จะขึ้นตามหน่วยเท่านั้น สมมุติ Bitcoin ขึ้น 16,000 17,000 นะครับ 16,000 17,000 เนี่ย มันก็จะขึ้นตามนั้นเลยคือ 17,000 เหมือนกันนะครับ คือมันก็พยายามขึ้น อาจจะมีการไล่หลังนะครับ สักหน่อย เพราะว่า Luna Classic มันโดนกดเอาไว้ ฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ LINE กลุ่ม LINE กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักมาที่เพจได้เลย เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR Code มาให้ และ สำหรับวันนี้นะครับ เราก็หวังว่าคริปโตเคอเรนซีจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
กระดาน XT เป็นกระดานระดับ tier 2 อยู่อันดับที่ 25 XT มีการใช้งานง่ายและมีเหรียญกาวเยอะมากเลยนะครับ รวมถึงมีเหรียญของตัวเองด้วยนะครับ การใช้งานคล้ายๆกับ Binance นะครับ คุณเคยใช้ Binance ยังไง คุณสามารถใช้ xt.com ได้อย่างนั้นนะครับ มีทั้ง saving นะครับ มีทั้ง staking ด้วยนะ เราก็มีการใช้ staking พวกฝากยาว ฝากสั้นก็ saving นะ มี NFT ขายด้วยในนี้นะครับ เราก็มีฟังก์ชันอะไรที่คล้ายๆกับ Binance นะ คุณใช้ Binance ยังไงนะครับ รวมถึงใช้ XT ได้อย่างนั้น มี support ด้วยนะครับ คุณสามารถติดต่อได้เมื่อยามมีปัญหานะครับ เข้าถึงง่ายนะครับ ฉะนั้นมีระบบการเทรดนะครับ เห็นไหมนะครับ มีทั้งกระดาน spot future โซนนะครับ คุณจะเทรดเหรียญตามโซนต่างๆได้ Metaverse นะครับเกสเว็บ 3.0 Grayscale นะเหรียญที่สาย Grayscale เขามาลงทุนกันนะ แล้วก็ Fan Token นะครับ Doge นะครับ Doge นี่คือคู่เทรดเหรียญมีมนะครับ โอ้ก็มีเหรียญกาวเยอะแยะมากมายเลย สามารถเข้าไปหาได้ โอ้โห ขนาดผมหมุนอย่างเงี้ย ผมยังเลื่อนหลายครั้งเลยนะครับ เหรียญ DAI นะครับ ที่เป็นสกุลของ DAI เนาะ Index นะครับ Index Market นะตัวนี้ก็เป็นเหรียญที่เล่นในพวกกองทุนต่างๆนะครับ มันก็จะมีการจัดการนะครับ คุณอยากจะเทรดอยากจะอะไรอย่างเงี้ย คุณก็สามารถเล่นตรงนี้ได้ เพราะว่าเขาจะจัดการเหรียญในกลุ่มเหรียญของให้กับสำหรับคุณนะครับ ก็มีเยอะแยะมากมายนะ เหรียญกาวเหรียญอะไรพวกนี้ มีระบบเทรด มีระบบฟิวเจอร์นะครับ เยอะแยะเลยนะ มี ETF ด้วย มี Margin มี Index นะครับ รวมถึงระบบจัดการกระเป๋าต่างๆนะครับ ก็มีการจัดการกระเป๋าเยอะ Wallet Spot Fiat Margin Future Order อย่างอื่นนะครับ ก็ถือว่าคุ้มเลยนะครับ กระดาน XT ใช้ง่ายนะครับ แล้วก็ คุณเคยใช้ Binance มายังไง XT อย่างนั้นก็ไม่ได้ต่างกันนะครับ แล้วก็ มีระบบที่ดีนะครับ ก็กระดานอันนี้อยู่อันดับที่ 25 นะครับ ก็มีฟังก์ชันอะไรมากมายนะครับ แต่ส่วนใหญ่ทางแอดนะครับ ทางช่อง Coin New Moon ของเราก็จะใช้ในการซื้อเหรียญกาวนั่นเองนะครับ หรือเหรียญต้นน้ำนะ ฉะนั้นข้อมูลเราฝากกระดาน xt.com ไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามโฆษณา